สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับน้องแพรรี่อีกแล้วค่ะ กับเกมไฮโลไทยนะคะ ค่าย Kingmidas ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องแพรรี่กันด้วยนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้ามารับชมใหม่ค่ะยังไม่กดติดตามช่องของน้องนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่น้องมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้รับชมกันจ้ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยทุกคนจ๋าวันนี้พกทุนมาไม่เยอะนะทุกคนนะ แต่ว่าเราจะมาปั้นกำไรให้กับพี่ๆได้รับชมกันค่ะ
2
วันนี้พกทุนมา 1,000 นะคะ
2
ทุกคนจ๋าก็เยอะอยู่แหละ
5
ก็เยอะอยู่นะจ๊ะนิดนึงไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากลองตามน้องแพรรี่เริ่มต้น bet 10 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเกมไฮโลไทยนะคะหรือจะเป็นไฮโลแจ็คพอตก็มีให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครสนใจก็ add มาได้เลยที่ @pr88 ค่ะหรือว่าไปตรงคอมเมนต์หน้าช่องก็ได้นะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์หรือว่าไปตรงหน้าช่องก็ได้มีลิงก์อยู่นะพี่ๆจิ้มกันเข้ามาได้เลยสแกนคิวเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ดอกนี้125ค่ะได้คูณ10นะคะติด 12อยู่นะทุกคนนะ
1 2 5
12ติดอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าบวก 1,300ค่ะดอกนี้อุ้ยดอกนี้ดอกเดียวพอเลยได้เปล่าทุกคนพอเลยไหมพอเลยดีกว่ามั้งเนี่ยทุกคนบวกตั้ง 1,300เนี่ยดอกเมื่อกี้ เลิศอยู่นะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนะคะพี่ๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอที่น้องมาอัปเดตให้นะคะพี่ๆจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งไว้ได้เลยนะพี่ๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้นะคะ อัปเดตให้ใหม่ๆทุกวันเลยทุกคนค่ะมีเทคนิคดีๆก็มาบอกในทุกๆวันเลยนะคะ
1 3 6
หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มค่ะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้องแพรรี่น้องก็มีนะคะพี่ๆจ๋ากลุ่มมาให้กับพี่ๆได้เข้ามาเหมือนกันนะพี่ๆนะใครอยากเข้าก็ตามกันเข้ามาได้เลยจ้ะ ดอกนี้ห้อย11ไฮโลไปด้วยทุกคนจ๋ามาลงเน้นต่ำไปนิดนึงนะคะเน้นต่ำไปแล้วก็ห้อยสูงไว้ด้วยนะมันมีตัวคูณนะคะเราลงกระจายได้เลยทุกคนเห็นไหมคูณขึ้นนะคะถ้าติดคูณแล้วก็ปังแน่อู้62เอี่ยวทุกคนได้นิดนึงคูณติดอยู่นะแต่ว่าไม่คูณไม่เด้งนะคะถ้าคูณเด้งเข้ามาแล้วก็บอกเลย
1 2 6
จึงแน่สวยสับไม่หลับในนะจ๊ะ อันนี้คือมันคูณในตัวอยู่แล้วนะเมื่อกี้นะคะทุกคนจ๋า คูณพิเศษมันไม่มานะถ้าคูณพิเศษมานะบอกเลยปังไม่ไหวแล้วก็ สำหรับใครที่รับชมคลิปพี่ๆจ๋าไม่เข้าใจตรงไหนกติกาของเกมหรือว่าข้องใจตรงไหนนะคะพี่ๆหรือว่าเล่นยังไม่เป็นนะคะสามารถอ่านข้างในตัวเกมก็ได้หรือว่าทักเข้ามาถามกับน้องแพรรี่ได้นะคะ
1
ยินดีให้บริการเสมอแค่พี่ๆทักมานะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า
4 5
เริ่มต้น10 บาทนะพี่ๆไม่เยอะนะเล่นง่ายด้วยตัวคูณนะถ้าสมมติลง10 บาทคูณ10ก็ได้100แล้วนะคะ เล่นง่ายได้จริงแน่นอนทุกคนไม่จกตานะคะ บอกเลย หรือจะเป็นสายเก่าสายแก่ค่ะมีนะคะน้ำเต้าปูปลาพี่ๆจ๋าตั้งแต่สมัยปังไหนน้องก็มีให้นะทุกคนน้ำเต้าปูปลาอยู่ค่ายเดียวกันกับไฮโลไทยกับไฮโลแจ็คพอตนี่แหละทุกคนติดตัวคูณเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะพี่ๆสนใจลองทักเข้ามาได้มีเกมเยอะแยะมากมายเลยทุกคน
1 2 5
สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากจริงๆทุกวันนี้เราไม่ต้องไปวิ่งตามหมู่บ้านนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องไปวิ่งตามหมู่บ้านไม่ต้องไปหาเล่นตามวงต่างๆแล้วค่ะเล่นออนไลน์เพียงแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถเล่นได้ตลอดเลยจ้าบอกเลยปังแน่ ปังจริงไม่จกตาจ้าเล่นผ่านโทรศัพท์เก๋ๆ เมื่อก่อนอุ้ยต้องขี่รถขี่โน่นขี่นี่ไปเล่นนะจ๊ะตอนนี้ไม่ต้องจ้ะทุกคนจ้ะแค่มีโทรศัพท์มือถือกับอินเทอร์เน็ตสามารถเล่นได้เลยที่บ้านออนไลน์สุดๆไม่ต้องมากลัวแบบว่าอุ๊ยเธอได้เหรอเอามาให้ฉันก่อนอะไรเงี้ยไม่มีจ้ะบอกเลยได้ปุ๊บเก็บเข้ากระเป๋าปั๊บเลยจ้ะไม่ต้องให้ใครทั้งนั้นอ่ะคลิปนี้มีกำไรจากประมาณ 1,900 นะฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะพี่ๆเด้อบ๊ายบายนะจ๊ะ